ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ถ้าเราจะสตาร์ทกับอาชีพนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องตั้ง mindset ตัวเองก่อน mindset แบบไหนที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพนี้นะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาส่วนใหญ่เลยนะคะ ไม่กล้าบอกคนอื่น ไม่กล้าพูดกับคนรอบข้างว่าเราขายประกัน เหตุผลที่ไม่กล้าบอกคนอื่นว่าเราขายประกันเนี่ยมีหลายเหตุผลนะคะ ลองเช็คตัวเองดูว่าทั้งน้องใหม่และคนเก่าหรือคนที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะว่าวันนี้ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอาชีพนี้ เพราะเรากลัว กลัวที่จะบอกคนอื่น เราไม่กล้าเพราะอะไรนะคะ หนึ่ง รู้สึกอาย รู้สึกอายที่จะบอกคนอื่นว่าเราขายประกัน สาเหตุที่เรารู้สึกอายก็คือว่าเราไม่ศรัทธาในสินค้าประกัน เพราะเรารู้สึกว่าการออกไปขายประกัน คือการออกไปขอเงินคนอื่น คือการออกไปรบกวนเขา คือการออกไปทำให้คนอื่นรู้สึกรำคาญ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้สึกอายที่จะบอกคนอื่นว่าเราขายประกัน แสดงว่าคุณไม่ได้รักประกันชีวิต ซึ่งคนส่วนใหญ่ในช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องปกติค่ะ วิธีแก้ก็คือคุณต้องเข้ามาเรียน แล้วคุณต้องเข้ามาสัมผัสกับมันเรื่อยๆอะค่ะ แล้ว mindset คุณจะค่อยๆเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะต้องซื้อประกันของตัวเองสักเล่มหนึ่ง แล้วคุณมาศึกษาซิว่าวันนี้ถ้าคุณจะซื้อประกันน่ะ คุณจะซื้อแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราซื้อประกันแล้วเราซื้อเยอะๆขึ้น เราจะเริ่มรู้ว่าประกันมันดี เราจะเริ่ม หมดความอายลงนะคะ เพราะฉะนั้นความอายเกิดจากการที่ท่านรู้สึกว่าอาชีพนี้ ไม่มีเกียรติ อาชีพนี้ไม่ได้มีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ พี่ขวัญชอบเล่าเสมอว่า เหมือนเรื่องของคนกวาดถนนเนาะ มีคนกวาดถนนสองคน เราดูเนาะ คนกวาดถนนคนแรกเนี่ยตื่นมาทุกเช้าด้วยความรู้สึกท้อแท้หมดแรง เพราะรู้สึกว่าเราเป็นแค่คนกวาดถนน หน้าตาก็ห่อเหี่ยว หัวใจก็หดหู่ คนที่พบเจอรู้สึกยังไงคะ เราก็รู้สึกแย่ แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยเป็นแค่คนกวาดถนน ถูกไหมคะ ในขณะที่พี่ขวัญนะนี่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เคยเจอคุณลุงคนนึงอ่ะเขาเป็นคนกวาดถนนเหมือนกัน แต่พวกเราเชื่อไหมคะ เขาตื่นเช้า เขากวาดไป เขาร้องเพลง เขายิ้มแย้ม เขาเจอใครเขาก็ทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วเขาก็ชวนพูดชวนคุย เรารู้สึกว่าเฮ้ย ลุงเขาดูภาคภูมิใจในอาชีพเขามาก ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับคุณลุงว่า คุณลุง ทำไมคุณลุงถึงได้มากวาดถนน แล้วหนูดูคุณลุงมีความสุขกับงานจังเลย ทำไมคุณลุงถึงมีความสุขกับ งานกวาดถนนทั้งๆที่คนส่วนใหญ่มองว่ามันเป็นงานที่ดูแบบ ดูไม่เท่อะนะคะ สิ่งที่คุณลุงพูดออกมาแล้วพี่ขวัญจำได้แม่นแล้วรู้สึกแบบโหแบบสุดยอดมากคือเขาบอกว่า หนูรู้ไหมว่าอาชีพกวาดถนนน่ะมันสำคัญมากเลยนะ ลุงแค่หยุดป่วยไปวันหนึ่งอ่ะทุกคนเดือดร้อนหมดเลย ลุงเลยรู้ว่าลุงอ่ะหยุดไม่ได้ วันนี้หนูตื่นเช้ามาถ้าลุงไม่ได้กวาดถนนถนนสกปรกหนูอารมณ์ดีไหม หนูก็หงุดหงิด ตื่นเช้ามาเห็นแต่ขยะตื่นเช้ามาได้กลิ่นเหม็นเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นน่ะคนทุกคนก็จะอารมณ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นอาชีพลุงอ่ะจึงสำคัญมากแล้วเขาก็ภาคภูมิใจที่เขาได้ทำให้โลกใบนี้สวยงาม เมื่อเขารู้สึกภูมิใจในงานของเขานะคะ เวลาเราจากเดิมที่เรามองเขาเป็นแค่คนกวาดถนนน่ะเราก็กลายเป็นภาคภูมิใจในงานของเขาไปเลยอ่ะและทุกครั้งที่เราเห็นคนกวาดถนนน่ะเราก็รู้สึกขอบคุณเขาตลอดเวลาว่าเฮ้ยถ้าไม่มีเขาอ่ะทุกเช้าของเราจะเป็นเช้าที่ไม่สดใสเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ขวัญอยากจะบอกทุกคนก็คือว่าถ้าคุณยังไม่ศรัทธาในงานที่คุณทำ ไม่มีใครมาชื่นชมในสิ่งที่คุณขายนะคะ เพราะฉะนั้นคนแรกที่ต้องปลื้มปริ่มคนแรกที่ต้องเอ่อล้นด้วยความรู้สึกว่าสินค้านี่ดีงามมากๆคือตัวเรา ตัวเราต้องรักสินค้าจนทุกคนสัมผัสได้ว่าเรารักสินค้ามันมากๆจนเราอยากจะบอกต่อคนอื่นๆเพราะฉะนั้นการตั้ง mindset อะค่ะหนึ่งถ้าคุณไม่ภูมิใจในสิ่งที่คุณทำอะคุณก็จะออกไปหาผู้คนด้วยท่าทีที่ห่อเหี่ยว สายตาน้ำเสียงอะคุณจะดูตัวเล็กนะคะตัวเล็กหมายความว่า เราออกไปหาลูกค้าแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราอะออกไปแบมือขอเงินค่าเบี้ยประกันอะ เหมือนเราเป็นขอทานอะนึกออกไหมคะแต่วันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เราออกไปหาหัวหน้าครอบครัวหนึ่งครอบครัว เราจะออกไปชวนเขาเปลี่ยนที่ฝากเงินปีละ ห้าหมื่น บาท แค่เขาย้ายที่ฝากเงินจากธนาคาร ห้าหมื่น มาฝากกับ Allianz เงินลูกค้ายังอยู่ครบนะคะแต่ลูกค้าได้ความคุ้มครองหนึ่งล้านกลับคืนไปเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราออกไปเพื่อจะไปมอบความคุ้มครองหนึ่งล้านให้กับหัวหน้าครอบครัวในวันที่เขาจากไป โดยที่เขาเปลี่ยนที่ฝากเงินแค่ปีละ ห้าหมื่น บาทเข้ามาในรูปของกรมธรรม์และมีเราดูแลนะคะเพราะฉะนั้นพอเราคิดแบบนี้เรารู้สึกว่าเราไปให้หนึ่งล้านมากกว่าที่เขาจ่าย ห้าหมื่น ใจเรามันเลยใหญ่ พอออกไปให้เสร็จลูกค้าไม่ซื้อเราจะไม่รู้สึกหน่อย เหมือนเรามีเงินหนึ่งล้านออกไปให้ลูกค้านึกออกไหมคะ แล้วเราไปบอกว่าพี่ออยวันนี้พี่ขวัญเอาเงินหนึ่งล้านมาให้เอาไหมคะ พี่ออยบอกโอ๊ยไม่เอาหรอกไม่ชอบ เราก็แค่เอาหนึ่งล้านของเราอะค่ะกลับมาไม่เน่าไม่เสียถูกไหมคะเราก็ไปหาคนที่สองพี่อาร์มพี่ขวัญเอาหนึ่งล้านมาให้พี่อาร์มตกใจพี่อาร์มพี่ขวัญเอาหนึ่งล้านมาให้ค่ะวันนี้ถ้าเป็นอะไรไปอย่างน้อยมีเงินให้ภรรยาให้ลูกหนึ่งล้านดีไหมคะโอ้ยไม่เอาหรอกไม่ชอบเราก็ไปหาคนที่สามนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นอันแรกเลยตั้ง mindset ก่อนว่าเราออกไปเพื่อช่วยเหลือเขาค่ะส่วนรายได้ที่เราได้เป็นค่าคอมมิชชั่นเราได้ก็ต่อเมื่อเราทำงานเสร็จทำงาน success คนไหนไม่ซื้อเราก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นคนไหนซื้ออนุมัติเรียบร้อยเราก็ได้ค่าตอบแทนเหมือนเราทำงานประจำเราทำงานให้เขาแปดชั่วโมงบริษัทก็จ่ายค่าตอบแทนนึกออกไหมคะ อันแรกถ้าอายต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ว่างานเรายิ่งใหญ่ อันที่สองค่ะ กลัว อันนี้เป็นเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าคนที่อายที่จะบอกคนว่าขายประกันก็จะไม่ค่อยเข้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะรู้สึกว่าประกันไม่ดี ส่วนใหญ่ตัวแทนใหม่จะเป็นเยอะคือกลัว กลัวอะไร กลัวลูกค้าถามแล้วตอบไม่ได้ กลัวพูดติดติดขัดขัด กลัวอธิบายแบบไม่เคลียร์ กลัวเสียหน้า กลัวนั่น กลัวนี่ กลัวโน่น เหตุผลของความกลัวมีแค่อย่างเดียวค่ะ คือไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นแก้ง่ายมาก ท่านจะลดความกลัวเมื่อท่านมีความรู้ ออมเท่านี้ได้เท่านี้เอาไปลงทุนที่ไหนผลตอบแทนเป็นยังไงความคุ้มค่าอยู่ตรงไหน ถ้าเรารู้ทั้งหมดอะค่ะ เราจะไม่กลัว เพราะไม่ว่าลูกค้าจะถามมาท่าไหน เราตอบได้หมด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกมีความกลัวที่จะออกไปหาลูกค้า ต้องพาหัวหน้าไปตลอด ฉันรู้สึกกลัว ฉันรู้สึกไม่มั่นใจ จำเอาไว้ เราไม่แม่นสินค้าค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการคือเข้ามาเรียนนะคะ หรือถ้าพี่ขวัญมีไลฟ์ก็ติดตามไปดูใน Facebook ย้อนหลังนะคะ พี่ขวัญก็จะมีสอนให้ เข้าไปดูใน YouTube ใน YouTube หรือในเว็บไซต์ เว็บไซต์บริษัทก็มี คู่มือสินค้าก็มีนะคะ ตอนที่พี่ขวัญเริ่มต้นเป็นตัวแทนเนี่ย พี่ขวัญเอาคู่มือมาอ่านเป็นสิบรอบเลย ความคุ้มครองเป็นยังไง ถ้าตายจ่ายเท่าไหร่ เบี้ยเป็นยังไงแบบนี้ อ่านสงสัยตรงไหนจด แล้วก็ถามพี่เลี้ยงถามหัวหน้า ก็หนึ่งคืออาย สองคือกลัว เห็นวิธีแก้แล้วใช่ไหมคะ นะคะ สามคือกังวลนะคะ ตัวแทนบางคนอยู่มาสัก สามสี่ เดือนเนี่ย ความรู้สินค้าเริ่มเริ่มได้ละนะคะ ความรู้มันไปเรียนไปเรียนไปเรียนในห้องเนี่ย มันก็จะมีความรู้นะคะ แต่ลึกๆกังวล กังวลอะไร กังวลเพราะขาดทักษะ ขาดทักษะหมายความว่ามีความรู้สินค้านะ แต่พอจะยกหูโทรนัดหมาย ไม่กล้า เพราะกังวลว่าถ้าเพื่อนปฏิเสธทางโทรศัพท์จะตอบไม่ถูก กังวลว่าไปถึงไปหาเพื่อนที่บ้านจะเปิดใจยังไง ถ้าเขาโต้แย้งแบบนี้จะไปยังไงต่อ อย่างเงี้ย สมมติเหมือนของน้องโจ๊กนะ เขาโต้แย้งว่าโอ๊ยไม่เอาหรอก ประกันน่ะเล่นหุ้นดีกว่าต้องเยอะตั้งแยะ ประกันไม่ชอบ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ไปต่อไม่ถูกรู้สึกกังวล มันก็ขาดทั้งความรู้ด้วยบางส่วน แล้วก็ขาดทักษะหมายถึงว่าทำไม่เป็นน่ะนะคะ ทักษะจะเกิดจากการทำซ้ำๆนะคะ ไม่สามารถตัวแทนใหม่เข้ามา สามสี่ เดือนจะให้ทักษะเก่งตอบข้อโต้แย้งขั้นเทพเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า step ของตัวแทนใหม่แต่ละคนนะคะ เข้ามา หนึ่ง เดือน คุณจะทำได้แค่นี้แหละนะคะ เงอะเงอะงะงะผิดผิดถูกถูก คุณก็ผ่านไป สอบตกบ้าง สอบได้บ้าง ขึ้นเดือนที่สองนะคะ ก็ได้เลื่อนชั้น แล้วก็ไปต่อ เพราะฉะนั้นถ้ากังวลนะคะ ใครที่รู้สึกกังวล ใครที่รู้สึกว่าความรู้ฉันพอมีนะ แต่ฉันรู้สึกกังวล ห้า ขั้นตอนการขาย เวลาไปนั่งต่อหน้าลูกค้า คุณต้องแก้โดยการต้องฝึก role play เขียนบทนะคะ ก่อนออกไปหาลูกค้าต้องเขียนบทว่าจะพูดอะไร แล้วก็ฝึกซ้อมนะคะได้ซ้อมกับหัวหน้าก็ได้ถ้าไม่สามารถมาเจอกันตัวตัวโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์เลยเออพี่นกเนี่ยเดี๋ยวโอปอจะไปหาลูกค้านะเพื่อนคนนี้เป็นแบบนี้หนูจะพูดกับเพื่อนแบบนี้ค่ะพี่พี่ฟังหนูหน่อยแล้วก็ role play ก็คือแสดงบทบาทสมมุติแล้วก็คิดไปเลยว่าเพื่อนคนนี้น่าจะมีข้อโต้แย้งอะไรบ้างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่โต้แย้งว่าเล่นหุ้นดีกว่าจะแก้ยังไงโต้แย้งว่าเอาไว้ก่อนจะพูดยังไงโต้แย้งว่ามีเยอะแล้วจะพูดยังไงนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นทักษะคือการที่คุณต้องลงมือฝึกซ้อมจริงๆมาฟังในห้องวิชาการวันนี้มาฟังพี่ขวัญวันนี้ฟังไลฟ์อ่ะไม่ได้ทำเป็นนะแต่เราได้ความรู้คุณจะทำเป็นหรือไม่เป็นอยู่ที่คุณกลับไปฝึกไหมนะคะฝึกก็มีทั้งฝึกทดลองแบบจำลองสถานการณ์กับลูกค้าจำลองนึกออกไหมคะฝึกกับสามีฝึกกับเพื่อนเฮ้ยลองฟังซิพูดรู้เรื่องไหมและฝึกกับลูกค้าจริงๆฝึกกับลูกค้าจริงๆก็คือออกภาคสนามเลยนะคะจะถูกจะผิดจะได้จะไม่ได้นะคะไม่เป็นไรก็ฝึกไปนะคะ เอาละค่ะอายกลัวกังวลผ่านแล้วนะเรารู้แล้วนะ step ไม่ใช่แก้ได้ในวันสองวันนะคะถ้าท่านรู้สึกแบบนี้ท่านคือคนปกติ แค่อย่าท้ออย่าเลิกนะคะแล้วก็ค่อยๆผ่านแต่ละช่วงเวลาไปให้ได้สุดท้ายค่ะไม่อายไม่กลัวไม่กังวลค่ะแต่ขี้เกียจ อืมอันเนี้ยแสดงว่าไม่มีวินัย <laughs> อันนี้จะเป็นกับคนเก่าๆนะคะที่รู้ทุกอย่างเลยแต่ขี้เกียจนะคะเหนื่อยอยากนอนอยู่บ้านเหตุผลเดียว เป้าหมายเล็กหรือไม่มีเป้าหมายนะคะเป้าอยากเป้าหมายไม่เร้าใจพอที่จะทำให้ลุกขึ้นมาทำงานเพราะฉะนั้นนะคนที่รู้สึกขี้เกียจแล้วไม่มีแรงบันดาลใจที่จะออกไปหาลูกค้าค่ะท่านต้องกลับมาตั้งเป้าหมายตัวเองนะคะว่าเฮ้ยวันนี้เราอายุสี่สิบแล้วเราอายุสามสิบแล้วเนี่ย เรามีอะไรแล้วบ้างเรามีรถหรือยัง เรามีบ้านหรือยังเรามีเงินในบัญชีกี่ล้านแล้วหรือว่ามีแต่หนี้ แล้วก็ย้อนกลับไปถามตัวเองว่าแล้วอีกห้าปีเราอยากมีอะไร อีกสิบปีเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะพอเราตั้งเป้าแล้วเป้านั้นต้องใหญ่มากนะคะ ตอนที่พี่ขวัญเริ่มทำอาชีพเนี้ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีรายได้เยอะนะพอทำทำไปเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีรายได้ passive income เดือนละหนึ่งล้านบาท คำว่ารายได้ passive income หมายความว่าไม่ต้องทำงานหนักไปเที่ยวเมืองนอกเดือนหนึ่งหนึ่งล้านต้องเข้าทุกเดือน เพราะฉะนั้นพอ mindset พี่ขวัญหรือเป้าหมายพี่ขวัญใหญ่มากอะค่ะถ้ารายได้จากการขายตัวเองล้านหนึ่งเป็นไปได้นะคะแต่เราขายไม่ได้ทุกเดือนไง บางเดือนเราป่วยบางเดือนเรานอนอยู่บ้านบางเดือนเราพาแม่ไปเที่ยวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ขวัญก็รู้สึกว่าถ้าพี่ขวัญเอารายได้หนึ่งล้านมาผูกกับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่โอเควันหนึ่งเราแก่ตอนนี้พี่พี่สี่สิบเอ็ดแล้วนะสี่สิบห้ามันต้องเกษียณแล้วอะนะคะเราไม่ได้อยากทำงานถึงหกสิบนะคะอยากจะชิลอยากจะเที่ยวเมืองนอกแบบ happy ตามอารมณ์เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าพอพี่ขวัญตั้งเป้าว่าฉันต้องการ passive income เดือนละหนึ่งล้านบาท นั่นหมายถึงว่าแล้วทำยังไงให้ได้ Passive Income เดือนละล้านล่ะแสดงว่าพี่ขวัญต้องมีทีมงานมีผู้จัดการที่แข็งแรงค่ะเป็นร้อยร้อยหน่วย นะคะเพื่อให้ทุกคนก็สามารถทำงานของเขารันของเขาไปได้ตามระบบนะคะและบริษัทก็จ่ายค่าตอบแทนให้เราเช่นกัน มันจึงทำให้ตอนนี้พี่ขวัญทำงานเจ็ดวัน ตั้งแต่เช้ายันดึกเที่ยงคืนเขาเรียกเป็นช่วงบุกใครลากไปไหนไปหมดใครจะพาไปขายใครจะพาไป recruit เอาหมดแล้วก็เนี่ยค่ะไลค์ก็เอาอะไรก็เอาเพื่อ ทำยังไงล่ะให้เรามีทีมงานที่แข็งแรงที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้เหตุผลเดียวคือเป้าใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ที่จะบอกน้องๆทุกคนที่เข้ามาในวัน เป้าหมายจะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตนะคะว่าชีวิตที่เหลือของเราอะเราอยากจะมีชีวิตยังไงนะคะพอเป้าหมายมันใหญ่มันทำให้เราไม่ท้อแท้เป้าหมายที่ใหญ่มากใครมาขัดขวางเราระหว่างทางเราไม่สนใจ มีคำพูดหนึ่งที่พี่ขวัญชอบมากนะเขาบอกว่าอย่าให้น้ำลายราคาถูกมาทำลายความฝันราคาแพง เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ต้องการรายได้ Passive Income เดือนละหนึ่งล้านบาท ถ้ามีใครบางคนบอกว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกอาชีพนี้จะไปขายใครตลาดธรรมชาติหมดแล้วก็ไปต่อไม่ได้แค่คนคนเดียวไม่มีผลกับกับเราอะค่ะเป้าหมายเรามันใหญ่มากนะคะ